โรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชทานไว้ว่า การศึกษาหาความรู้จึงสำคัญตรงที่ว่า ต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ คือ รู้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ การศึกษาเพื่อความฉลาดรู้มีข้อปฏิบัติที่น่ายึดเป็นหลักอย่างน้อยสองประการ ประการแรก เมื่อจะศึกษาสิ่งใดให้รู้จริง ควรจะให้ศึกษาให้ตลอด ครบถ้วนทุกแง่ ทุกมุม ไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วนบางตอน หรือเพ่งเล็งเฉพาะบางแง่บางมุม อีกประการหนึ่ง ซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบไปพร้อมกันด้วยเสมอ คือ ต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆ ด้วยความคิด จิตใจที่ตั้งมั่นเป็นปกติ และเที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่ยอมให้รู้เห็นและเข้าใจตามอำนาจความเหนี่ยวนำของอคติ ไม่ว่าจะเป็นอคติฝ่ายชอบ หรืออหรือฝ่ายชัง มิฉะนั้นความรู้ที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นความรู้แท้ หากแต่เป็นความรู้ที่ถูกอำพรางไว้ หรือที่คลาดเคลื่อนวิปริตไปต่างๆ จะนำไปใช้ประโยชน์จริงๆ โดยปราศจากโทษไม่ได้ พระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่โรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา มีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอน ใช้หลักการดำเนินการ เชื่อมโยงเครือข่าย ขยายผลเป็นขั้นตอน เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มุ่งสู่ความพอเพียง โดยมุ่งความสำคัญไปที่การส่งเสริมการสนับสนุนการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา มีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอน ใช้หลักการดำเนินการ เชื่อมโยงเครือข่าย ขยายผลเป็นขั้นตอน เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มุ่งสู่ความพอเพียง โดยมุ่งความสำคัญไปที่การส่งเสริมการสนับสนุนการศึกษา สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และการบริหารการจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ชุมชน สถานศึกษาอื่น และหน่วยงานภายนอก ให้ความสำคัญ และมีความเชื่อมั่นว่า โรงเรียนบ้าน Kokprue เป็นต้นแบบในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา โดยให้ความร่วมมือ และเข้ามาศึกษาดูงาน การบริหารงานของโรงเรียน การจัดแหล่งเรียนรู้ การจัดทำแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยความเชื่อมั่นในหลักการที่ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นหลักที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ในสังคมทุกระดับ ซึ่งอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงที่เกิดขึ้นในตัวของผู้เรียน จะนำพาสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มั่นคง และยั่งยืนต่อไป
เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้าง
หลักการบริหารโรงเรียนของผู้บริหาร ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอประมาณ ความมีเหตุผล
คอย
และมีการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ
รวมใจเข้า
ซึ่งโรงเรียนบ้าน Kokprue มีผู้บริหารที่มีคุณลักษณะของผู้บริหารพอเพียง
หัวใจ
มีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
จากวันนี้สักหมื่นป
ด้านนโยบาย
ี
และการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี
ต้นไม้ที่พ่อ
ในการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรม
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ในการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
สืบสานและติดตาม
ให้กับตนเองและสถานศึกษา
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
อีกทั้ง ยังมีการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม
สู่สถานศึกษาอื่นชุมชน
้ของพ่อ ยังงดงา
และหน่วยงานภายนอก
ม
มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่บุคลากร จัดทำแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้ใช้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้
จากวันนี้สักหมื่นปี
และฝึกทักษะ ส่งเสริมสร้างคุณลักษณะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ชุมชน
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
สถานศึกษาอื่น และหน่วยงานภายนอก
สืบสานและ
เข้ามาศึกษาดูงาน การจัดศูนย์การเรียนรู้
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน
เมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
โรงเรียนบ้าน Kokprue มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนเจ็ดแหล่งเรียนรู้ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง บ้านของพ่อ
ในหลวง
ฐานการเรียนรู้ที่สอง
อย่าทิ้งประชาชน
มารยาทงาม สืบสานวัฒนธรรมไทย
มีบางคนตะโกนบอกพ่อวันนั้น ผ่านมาแล้วสองหมื่นห้าพันกว่าวัน นับจากวันนั้น
ฐานการเรียนรู้ที่สาม
ท่านไม่เคยทิ้งคนไทย
สวนผสมผสาน
เสียงเล็กๆของประชาชน สำหรับใครหลายคน คงไม่มีความหมาย แต่ใครกันที่ได้ยิน
ฐานการเรียนรู้ที่สี่
แต่ใครกันที่เข้าใจ
ผักกางมุ้งอินทรีย์
คิดถึงพ่อที่ไรก็ตื้นตันใจ ทุกที อยากรู
ฐานการเรียน้รู้ที่ห้า
บ้างไหมว่าทำไม
พ่อสอนลูกให้ปลูกข้าว
พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที
ฐานการเรียนรู้ที่หก หนังสือเล่มเล็กจุดประกายเศรษฐกิจพอเพียีง
แล้วเราจะรู้ด ว่าคำตอบคืออะไร นอกจากคำคำนี้ ก็ไม่มีคำไหน ในหลวงรักและห่วงประชาชน
ฐานการเรียนรู้ที่เจ็ด ลูกเสือเสริมทักษะเศรษฐกิจพอเพียง
เจ็ดสิบปีพ่อไม่เคยทิ้งประชาชน เจ็ดสิบปีที่พ่อทำงานมานานหนักหนา เจ็ดสิบปีที่ลูกสำนึกตลอดมา
ข้อมูลทั่วไปประกอบด้วย หนึ่ง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน สอง จำนวนนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน บริบทของสถานศึกษา ลักษณะชุมชน ภูมิสังคม โรงเรียนบ้านโคกปรือ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยการนำของนายเที่ยง สุขาวดี ศึกษาธิการอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยนายมานพ วรยางกูล ครูใหญ่โรงเรียนบ้านห้วยเร็ง และผู้อุปการะคุณอีกสองคนคือ นายกว้างบุญสุขมาก และนายทองแก้วมะลัง นายบุญคุณประทุม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน พร้อมราษฎรในหมู่บ้าน ได้สละแรงงาน และอุปกรณ์การก่อสร้าง
ของพ่อตลอดไป
โรงเรียนบ้านโคกปรือ ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโคกปรือ จัดการเรียนการสอน สาม ระดับชั้น ระดับก่อนประถมศึกษา สองห้องเรียน ตั้งแต่อนุบาลสอง ถึงอนุบาลสาม ระดับประถมศึกษา หก ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สาม ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน โดยมีเขตพื้นที่บริการ ครอบคลุมตำบลบึงกระจับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และหมู่บ้านเขตบริการระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่สาม หมู่เก้า หมู่สิบ หมู่สิบเอ็ด ชุมชนมีลักษณะเป็นชุมชนชนบท เป็นที่ราบ ดินเป็นลักษณะดินแข็ง มีแหล่งน้ำจากธรรมชาติ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา อัตลักษณ์ของนักเรียน เอกลักษณ์คือ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย อัตลักษณ์คือ วินัยดี มีน้ำใจ ใฝ่ศึกษา พัฒนาคุณธรรม สาม แนวทางในการดำเนินงานในด้านต่างๆ ซึ่งสมควรได้รับการประเมินผ่านเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สามจุดหนึ่ง การบริหารงานทั่วไป สามจุดสอง การบริหารงานบุคลากร สามจุดสาม การบริหารงานงบประมาณ สามจุดสี่ การบริหารงานวิชาการ สามจุดห้า แหล่งเรียนรู้ สามจุดหก วิธีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านโคกปรือ ใช้หลักการทำงานอย่างมีส่วนร่วมทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม โรงเรียนเครือข่าย และหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนให้โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ข้อมูลด้านบุคลากร สี่จุดหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาพอเพียง นางสาวยานิสาภูเพชรพงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้รับความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการเข้ารับการอบรมพัฒนาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม การเข้าศึกษาดูงาน โรงเรียนชุมชนบ้านโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ารับการอบรมพัฒนาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม และการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง จากหนังสือพิมพ์และอินเทอร์เน็ต ทำให้มีความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดี สามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้กับคณะครู บุคลากรอื่นได้ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต สี่จุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้รับความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการอบรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้รับความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากครูผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน และจากการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้รับความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกปรือ ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน และการให้ความรู้จากหน่วยงานในชุมชน การนำความรู้นั้นมาใช้ในการปฏิบัติตน การใช้ชีวิตประจำวัน เพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพของตนเอง
ตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน